Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในรั้วมหาวิทยาลัยพายัพตอนนี้เรากำลังจะมีการพัฒนามหาวิทยาลัยนะครับในหลายๆด้าน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปีนี้เนี่ยเรากำลังจะเข้าไปสู่การครบรอบ ห้าสิบ ปีของมหาวิทยาลัยพายัพนะครับ เราจะมีการพัฒนาหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางวิชาการ ซึ่งตอนนี้มหาวิทยาลัยพายัพเองนะครับก็ได้เปิดหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับระดับบัณฑิตศึกษาเพิ่มขึ้นหลายสิบหลักสูตรนะครับ ทั้งระดับของปริญญาโทปริญญาเอกหลักสูตรไทยและหลักสูตรนานาชาตินะครับทางด้านวิชาการเองก็จะมีการพัฒนาทั้งคณาจารย์ด้วยหลักสูตรต่างๆด้วยแล้วก็เปิดรับนักศึกษาจาก ทั่วโลกให้เข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยพายัพด้วยนะครับสำหรับทางวิชาการเองก็กำลัง พัฒนากันอย่างรวดเร็วและก็ก้าวหน้าเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ในส่วนของ Facility ต่างๆนะครับ ทางมหาวิทยาลัยพายัพเองก็ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นภูมิทัศน์ เราเน้นหลักๆเลยนะครับเป็นเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของน้องๆนักศึกษาที่จะมาอยู่ด้วยกัน พัฒนาคุณภาพชีวิต ของคณาจารย์และบุคลากรนะครับในรั้วมหาวิทยาลัยพายัพ ซึ่งเราอยากจะให้สถานที่แห่งนี้ มหาวิทยาลัยพายัพแห่งนี้เป็นที่ที่ทุกท่าน มาอยู่ด้วยกันมาเรียนด้วยกันมาสอนที่นี่แล้วอย่างมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะพัฒนาหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็น โบสถ์ของเราโบสถ์กลางน้ำก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นทัศนียภาพต่างๆก็จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องรวมไปจนถึงห้องน้ำต่างๆห้องแลบอุปกรณ์ที่เรากำลังพัฒนาอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็หวังว่าหลายๆเรื่องจะแล้วเสร็จภายในปีนี้แล้วก็ทำให้นักศึกษาทุกๆคน ได้ใช้ประโยชน์จากการพัฒนาต่างๆเหล่านี้อย่างเต็มภาคภูมิครับขอบคุณมากครับ
Audio Jungle.